ช่องของเรานำเสนอเทคโนโลยีล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินรบยุคใหม่ทั่วโลก ติดตามเพื่อไม่พลาดทุกนวัตกรรมล่าสุด เอฟ สิบหก Fighting Falcon ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามและสภาพแวดล้อมทางการทหารที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยยังคงจุดเด่นในด้านความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งในอากาศและภาคพื้นดิน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบอาวุธที่ล้ำสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำให้สามารถโจมตีศัตรูได้แม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิม นอกจากนี้ระบบ Electronic Warfare ก็ได้รับการอัปเกรดให้สามารถป้องกันการถูกรบกวนสัญญาณ และมีความสามารถในการรบไซเบอร์ขั้นต้น ทำให้เครื่องบินสามารถทำงานในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการขับเคลื่อน เอฟ สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปรับปรุงที่ให้แรงขับสูงขึ้น แต่มีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงดีกว่าเดิม ทำให้สามารถบินได้ไกลขึ้นและอยู่ในภารกิจได้นานขึ้น ด้วยระบบ Fly by Wire ที่แม่นยำและตอบสนองไวนักบินสามารถควบคุมเครื่องได้ง่ายแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน โครงสร้างของลำตัวได้รับการเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยลดน้ำหนักรวมของเครื่องและเพิ่มความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น ซึ่งรวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลแบบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ระเบิดนำวิถี จี บี ยู และระบบยิงจรวดแบบอัจฉริยะรวมถึงสามารถติดตั้งพออดลาดตระเวนและตรวจจับต่างๆ เพื่อรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของห้องนักบินก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยมีจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่และอินเทอร์เฟซที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย และรวดเร็วพร้อมระบบ Helmet Mount Keying System ที่สามารถมองและล็อกเป้าหมายเพียงแค่หันศีรษะไปยังเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อช่วยในการประเมินสถานการณ์และแนะนำทางเลือกในการรบ ทำให้การตัดสินใจของนักบินมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบเชื่อมโยงข้อมูลของ เอฟ สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบไร้คนขับ ยู เอ วี หรือระบบควบคุมภาคพื้นเพื่อสร้างภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ที่แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการวางแผนและการบังคับบัญชาในภารกิจแบบเครือข่าย ในด้านภารกิจ เอฟ สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า สามารถรับมือกับทั้งการรบอากาศสู่อากาศ การโจมตีภาคพื้นและการลาดตระเวนได้ภายในลำเดียวกัน ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาในการจัดการกำลังรบของประเทศต่างๆ ที่มีงบประมาณจำกัดนอกจากนี้เครื่องยังรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดระยะภารกิจออกไปได้ไกลยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบบำรุงรักษาที่ทันสมัย มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดสถานะเครื่องยนต์และโครงสร้างอย่างต่อเนื่อง เพื่อแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อต้องการการซ่อมบำรุง ทำให้ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา อีกทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ระบบควบคุมผ่านคลาวด์ได้ ทำให้เครื่องบินยังทันสมัยและสามารถปรับตัวเข้ากับภัยคุกคามใหม่ๆได้ตลอดเวลา ประเทศต่างๆที่ใช้งาน เอฟ สิบหก Fighting Falcon อยู่แล้ว จะสามารถอัปเกรดเครื่องเก่าให้ทันสมัยใกล้เคียงกับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้โดยไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดซึ่งเป็นแนวทางที่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจและทำให้ยังสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรเดิมได้อย่างเต็มที่ สรุปแล้ว เอฟ สิบหก Fighting Falcon ปี สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกให้สามารถเผชิญกับสงครามยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ ทั้งความเร็วความคล่องตัวอาวุธที่ล้ำสมัยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ชาญฉลาดและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจแบบอเนกประสงค์ ทุกองค์ประกอบถูกรวมเข้าด้วยกันในเครื่องบินที่ยังคงราคาไม่สูงเกินไป ทำให้เหมาะสมสำหรับกองทัพอากาศของหลายประเทศที่ต้องการขุมกำลังทันสมัยในงบประมาณจำกัด